กลางกรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับ วงเวียนใหญ่ เส้นทางชีวิตเร่งรีบ มีแท่งคอนกรีตสูงตระหง่าน ชี้ฟ้า นี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ผู้คนเดินผ่าน แต่ไม่อาจมองข้าม เพราะมันคือร่องรอยของชัยชนะและความเสียสละ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ย้อนเวลากลับไป ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ประเทศไทยเผชิญกับความตึงเครียด ฝรั่งเศส ผู้ปกครองอินโดจีน ลาว กัมพูชา เวียดนาม ปิดกั้นไม่ให้ไทยทวงดินแดนที่เคยเสียไป ความขัดแย้งบานปลาย และสงครามอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสจึงเกิดขึ้น ฐานฝรั่งเศสตั้งอยู่ตามหัวใจของอินโดจีน เสียมราฐ พระตะบอง ศรีโสภณในกัมพูชา จำปาสัก หลวงพระบางในลาว ป้อมปราการสูงตระหง่าน ปืนใหญ่และเครื่องบินรบพร้อมสู้ ทุกแห่งมองเห็นแม่น้ำและเส้นทางขนส่ง เหมือนดวงตาของอำนาจเฝ้าดูชายแดน ทางทะเล ฝรั่งเศสมีเรือรบหลวงลามอตปิเก ล่องลำน้ำอ่าวไทยคุมเส้นทางสู่เกาะช้าง ทหารไทยต้องชิงไหวชิงพริบ ทุกการโจมตี ทุกยุทธวิธีขึ้นอยู่กับฐานเหล่านี้